สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาพบกับคุณครูสุภาพรอีกแล้วนะคะ วิชาภาษาไทย นะคะ วันนี้เราจะขึ้นบทที่ 10 นะคะเด็กๆบทที่ 10 บทที่ 9 จบแล้วนะคะ บทที่ 10 วันนี้ รู้จักคำนำเรื่องนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้จักคำนำเรื่องนะคะ เด็กๆคุณครูจะพาเขียนตามคำบอกก่อน เด็กๆก็ เตรียมสมุดขึ้นมานะคะ เขียนเลข 1 ถึงเลข 5 ไว้นะคะเด็กๆ อย่างที่คุณครูเคยบอกนะคะว่าถ้าเราเตรียมเขียนไว้รอก็จะดีมากเลย คุณครูคิดว่าหลายคน ทำแบบนั้นแล้วนะคะ คือเขียนวันที่ไว้รอ เขียนว่าเขียนตามคำบอก แล้วก็เขียนเลข 1 ถึงเลข 5 รอไว้ก่อนที่จะเปิดเรียนนะคะ ก่อนที่จะเปิดเรียนคลิปนี้ นะคะ ก็เป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากเลย ขอชมเชยนะคะ ถ้าคุณครูเริ่มบอกแล้วถ้านักเรียนไม่ทันจริงๆนักเรียนก็สามารถเขียนวันที่ทีหลังได้นะคะเด็กๆแต่ ก็ต้องเขียนให้เรียบร้อยทุกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมา เขียนคำพื้นฐานชุดที่34นะคะเด็กๆก็ต้องคัดคำพื้นฐานไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ต้องคัดถึงชุดที่34แล้วนะคะ หมวดหอหีบนะคะเด็กๆวันนี้ หอหีบนะคะ คำที่1คำว่าหิ้ว นะคะ หิ้ว คำที่2คำว่า เหา เหา คำที่3คำว่าเหี่ยว เวลาเราไม่ได้รดน้ำต้นไม้ก็จะเหี่ยวเงี้ยนะคะ เหี่ยว คำที่4คำว่าแห้ง แห้ง คำที่5คำว่าแหย่ แหย่ ทันไหมคะเด็กๆเด็กๆฝึกเขียนด้วยนะคะก่อนคุณครูเฉลยนักเรียนฝึกเขียนนะคะผิดถูกไม่เป็นไรนะคะเราได้ฝึก คุณครูเฉลยเลยนะคะคำที่1นะคะคำว่าหิ้วนักเรียนก็ตรวจเลยนะคะ ถ้าผิดก็แก้ไขด้านหลัง คำที่2คำว่าเหา คำที่3คำว่าเหี่ยว คำที่4แห้ง คำที่5แหย่นะคะ ก็เคยตรวจนะคะเนื่องจากตอนส่งสมุดข่าวที่แล้วบางคนก็เขียนแบบหวัดมากเลยนะคะคุณครูก็อยากให้ปรับปรุงนิดนึงแต่สำหรับคนที่เขียนสวยอยู่แล้วนะคะก็ขอชมเชยนะคะว่าตั้งใจทำงานดีมากเลยนะคะก็ตรวจแล้วก็ชื่นใจ มองถึงความรับผิดชอบนะคะของเด็กๆมองถึง อุปนิสัยของเด็กด้วยนะคะเพราะการเขียนงานที่ส่งคุณครูก็ขอให้ตั้งใจเขียนให้เรียบร้อยด้วยนะคะเด็กๆคุณครูไปต่อนะคะ บทที่10นะคะเรื่องเข็ดแล้ว วันนี้คุณครูจะพามารู้จักคำนำเรื่องนะคะเด็กๆคำแรกคำว่า ผุนะคะ ถ้าสะกดก็ผออุผุแต่คุณครูเขียนไว้แต่ว่าคุณครูจะอ่านเป็นคำเลยนะคะเพราะเด็กๆก็สามารถอ่านเป็นคำได้แล้วไม่ต้องสะกดก็ได้นะคะ แต่สามารถเขียนมาฝึกอ่านได้นะคะมาอ่านทีหลังได้ คำต่อไปคำว่าล้าง นะคะล้าง เด็กๆฝึกออกเสียงตามคุณครูด้วยนะคะ
เมื่อกี้มันไปไหนแล้วไม่รู้ รู้ตรงไหน
ต่อไปคำว่าทิ้ง ทิ้งนะคะ คำว่าลุกนะคะมีลอ อุ กอลุกนะคะถ้าฝึกสะกดคำแต่ถ้าอ่านเป็นคำเลยก็ลุกนะคะ ต่อไปคำว่าแบ่ง นะคะแบ่ง ต่อไปคำว่าช้อนนะคะช้อน คำว่าเก็บนะคะอันนี้สระเอะนะคะถ้ามีตัวสะกดเปลี่ยนเป็นไม้แต่คูด้านบนเวลาอ่านก็สังเกตนิดนึงว่าเขียนแบบไหนนะคะจะได้เขียนไม่ผิดนะคะเก็บ ต่อไป ก้มนะคะก้มถ้าไม่มีสระอะไรเลยจำได้ไหมคะเรียนไปแล้ว ไม่มีสระไม่มีรูปสระอะไรเลยให้ออกเสียงสระโอนะคะ สระโอถ้ามีตัวสะกดจะหายไปนะคะจะลดรูปไปเลย คำว่าก้มนะคะออกเสียงสระโอนะคะถ้าเวลาสะกด คำต่อไปหกหกก็เช่นเดียวกันนะคะหกสังเกตว่าไม่มีรูปสระเลยแต่เป็นที่รู้ว่าเราเรียนมาแล้ว นะคะสระโอถ้ามีตัวสะกดก็จะหายไปนะคะเป็นหอโอกอหกเห็นไหมคะสระโอนะคะ ต่อไป ผอมนะคะผอม อ้วนนะคะสระอัว ถ้า มีตัวสะกดไม้หันอากาศด้านบนก็จะหายไปนะคะก็เรียนแล้วนะคะสระอัว เวลาอ่านก็ทบทวนความจำนิดนึงนะคะ ต่อไปอ้วกนะคะอ้วก ดูรูปภาพประกอบก็ได้นะคะ อ้วกก็เป็นสระอัวเหมือนกันนะคะ ถ้ามีตัวสะกดไม้หันอากาศหายไปจำหลักการได้ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคราบ คราบนะคะเป็นรอเรือควบกล้ำก็ออกเสียงรอเรือนะคะ กล่อง กล่องลิ้นไม่หันแต่ก็ต้องมีเสียงรอเรือลอลิงควบกล้ำอยู่นะคะกล่อง กวาดนะคะวอแหวนนะคะตัวควบกล้ำกวาด เหลือง อันนี้ไม่ใช่ควบกล้ำนะคะบางคนเห็นลอลิงแบบนี้คิดว่าเป็นควบกล้ำแต่จริงๆคำนี้เป็นคำหอนำนะคะหอลอนะคะเวลาสะกด หอลอเอืองอ เหลืองนะคะหอลอเอืองอเหลืองเห็นไหมคะคำอ่าน หอนำลอนะคะ ต่อไปลูกอมอันนี้ไม่ยากนะคะลูกอม กางเกง กางเกงคำไหนที่ไม่ยากคุณครูก็จะไม่ได้เน้นอะไรมากนะคะ ขยี้นะคะ ขอยออีขยีไม้โทขยี้นะคะอันนี้ยากหน่อยนักเรียนก็ฝึกสะกดก็ได้ขอยออีขยีไม้โทขยี้นะคะ เวลาไม่มีรูปสระอะแล้วออกเสียงอะเราจะออกเสียงอะกึ่งเสียงคือออกนิดหน่อยนะคะขยี้อย่างเงี้ยนะคะเด็ก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะขนม นะคะขนม นะคะ ออกเสียงอะกึ่งเสียงนะคะ ไข้สูง อันนี้ไม่ยากอะไรก็ไม่ต้องเน้นมากนะคะ นอนสมอันนี้ก็ไม่ยากนะคะ ทีนี้คำที่ไม่มีรูปภาพนะคะ นักเรียนก็ต้องฝึกทั้งมีรูปภาพและไม่มีรูปภาพนะคะ อันนี้อ่านว่าอ่านตามคุณอ่านไปพร้อมๆคุณครูเลยนะคะ เด็กๆ เลอะ นะคะ ล้อ ตาย พบ บ้วน ปวด อวด เปล่านะคะ อย่า เศษ ตรวจ แรงแรง ถ้ามีไม้ยมกเราจะออกเสียงคำหน้านั้นซ้ำนะคะ แรงแรง ปิดเทอม ท้องเสีย นักเรียนก็อ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะคะ คุณครูก็จะเว้นระยะนิดนึง สีเงิน ระวัง ปะปน น้ำตาล ยิงฟัน สงสัย ยกเว้น เชื้อโรค พยาธิ กติกา คำไหนที่ยากๆเขาจะมีคำอ่านด้านล่างให้ในวงเล็บนะคะ ตลกนะคะ ตลก สกปรก สกปรกนะคะ อารมณ์ โรคติดต่อ เด็กๆไปฝึกอ่านซ้ำนะคะ ในหนังสือเล่มภาษาพาที ใครขยันอ่านมากก็จะเก่งมากนะคะ จะอ่านคล่อง ถ้าเปิดเรียนมานะคะ เราก็จะ ได้อ่านเก่งๆนะคะ ต่อไปเด็กๆหยิบ เล่มทักษะภาษานะคะ หรือว่าเล่มแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ขึ้นมา เปิดหน้า 101 นะคะ เด็กๆเปิดเจอหรือยังคะ หัวข้อที่ 4 นะคะ เด็กๆ ทุกครั้งที่ทำแบบฝึกหัดต้องอ่านคำสั่งนะคะ ว่าเขาให้เราทำอะไร เลือกคำในวงเล็บ เติมในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เขาบอกให้เราเลือกคำในวงเล็บนะคะ จะมีข้อที่ 1 เขียนประโยคไว้ แล้วก็มีช่องว่าง แล้วก็มีวงเล็บนะคะ เราก็เลือกคำในวงเล็บมาเติมให้ได้ใจความนะคะ ต้องอ่านให้จบ ข้อเลยนะคะ ถึงจะนำคำมาเติมได้ถูกต้องข้อที่ 1 คนที่มีจุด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 เขาก็เว้นไว้นะคะ อาหาร อารมณ์ เรายังไม่รู้ว่าจะนำคำใดมาเติม เราต้องอ่านให้จบนะคะ ดีนะคะ จุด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 แล้วก็มีคำในวงเล็บให้เลือก แล้วก็คำว่าดี มักจะไม่โกรธผู้อื่นง่ายๆคนที่มีอะไรดีนะ อาหารดีหรืออารมณ์ดี เด็กๆก็มาพิจารณา เด็กๆบอกว่าง่ายมากเลยใช่ไหมคะ คนที่ อารมณ์ดีนะคะ ก็มักจะไม่โกรธผู้อื่นง่ายๆนะคะ เราก็ นำคำในวงเล็บเลือกมานะคะ เลือกคำว่าอารมณ์มา หนึ่งคำ อีกคำหนึ่งก็ไม่ต้องนำมานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆต่อไปข้อที่2 คนมีน้ำใจจะรู้จักจุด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 มีคำว่าแบ่งปัน แล้วก็แบ่งแยก ขนมให้ผู้อื่น คนที่มีน้ำใจจะแบ่งปันหรือแบ่งแยกดีนะ เด็กๆก็เลือกให้ได้ใจความที่สมบูรณ์นะคะ คุณครูมีตัวอย่างข้อเดียวนะคะ อันนี้คุณครูยกตัวอย่างแค่ข้อเดียว เด็กๆไปทำต่อกันนะคะ ต่อไป หน้า 102 นะคะ คุณครูจะไม่ยกตัวอย่างทั้งหมดแล้วนะคะ เพราะว่าภาคเรียนที่2นี้ก็อยากจะให้เด็กๆได้ฝึกทำเองเยอะๆหน่อยนะคะ หน้า 102 ข้อที่ 5 คำสั่งบอกว่าเติมพยัญชนะที่ขาดหายไป นะคะ เขามีคำให้นะคะ แต่ละคำ เราเลือกพยัญชนะมาเติมแล้วให้ได้คำที่มีความหมายนะคะ คำที่มาเติมอ่านแล้วต้องมีความหมายนะคะ หัว แล้วก็มีสระเออยู่จะหัวอะไรดีนะ คุณครูยกตัวอย่างนะคะ หัวเราะนะคะ คุณครูเติมรอเรือ ก็กลายเป็นหัวเราะนะคะ ก็มีความหมาย ยกตัวอย่างอีกหนึ่ง นะคะ น้ำนะคะ แล้วก็มีสระอาอยู่ นะคะ หลายคนอาจจะเติมเป็นน้ำอะไรก็ได้นะคะ แต่คุณครูบอกว่าน้ำ เติมตอเต่ากลายเป็นน้ำตานะคะ บางคนเติมชอช้างเป็นน้ำชาก็ได้ ให้มีความหมายนะคะ ความหมายแล้วก็ไม่ผิดนะคะ เด็กๆ ที่เหลือนักเรียนไปทำเองนะคะ ต่อไปหัวข้อที่ 6 แต่งประโยคจากคำที่กำหนดให้ คุณครูเคยพาแต่งมาเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นวันนี้จะยกตัวอย่างแค่ คำเดียวนะคะ เด็กๆอย่าลืมว่าประโยคที่เราเขียนเนี่ยนะคะ จะต้องมีคำที่เขากำหนดให้มาด้วย อย่างเช่นคำว่าอร่อยนะคะ เราก็ต้องแต่งประโยคแล้วมีคำว่าอร่อยอยู่ในประโยคที่เราแต่งใหม่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ไปต่อจากคำว่าอร่อยนะคะ หลายคนบางครั้งก็ ต่อจากคำว่าอร่อยเลยไม่ได้นะคะ ต้องแต่งใหม่ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้แม่ทำอาหารอร่อยมากนะคะ อย่างนี้เป็นต้น ที่เหลือเด็กๆก็ไปทำเองนะคะ ทำให้เสร็จภายในวันนี้ ถ้าเสร็จก็ถ่ายรูปส่งในห้องเรียนนะคะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณครูก็ให้นักเรียนสรุปงานวันนี้นิดนึงนะคะ ว่างานวันนี้ให้นักเรียนทำ หน้า 101 แล้วก็ 102 นะคะ เด็กๆ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆ ขอให้เด็กๆกลับไปทบทวนแล้วนะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัด เขียนให้สวยงามด้วยนะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ